สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะมาฝึกออกเสียงอักษรไทย ที่มีชื่อว่า law joo-la law joo-la law joo-la มาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำ หนึ่ง กีฬา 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 สอง นาฬิกา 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ผมชอบเล่นกีฬา คุณชอบเล่นกีฬาไหมครับ ผมชอบเล่นกีฬา คุณชอบเล่นกีฬาไหมครับ ผมชอบเล่นกีฬา คุณชอบเล่นกีฬาไหมครับ ประโยคที่สอง นาฬิกาของคุณสวยมากครับ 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ